แอตแลนติส แชงกรีล่า วัลฮัลลา สถานที่ที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับเป็นสถานที่ในตำนานที่ใครหลายๆคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นสื่อบันเทิงอย่างทีวีหรือแม้กระทั่งเกมก็มีอยู่เหมือนกันแน่นอนครับว่าสถานที่ที่พูดไปเมื่อกี้นี่แหละครับมันเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้นแต่มันก็มีความอยากไปเที่ยวอยู่เช่นกันครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับสถานที่ในตำนานที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นมีพื้นฐานมาจากสถานที่จริงๆบนโลกเรานี่แหละครับเพราะงั้นวันนี้เราไปดูสถานที่ในตำนานที่คุณไปเที่ยวได้กันเลยดีกว่าครับพี่น้อง สถานที่ในตำนานที่แรกของคลิปนี้ก็คือยอดเขาโอลิมปัสครับพี่น้องเวลาที่เราอ่านตำนานเทพเจ้ากรีกโบราณนะครับเรามักจะเคยได้ยินเรื่องของยอดเขาโอลิมปัสกันใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่ายอดเขาดังกล่าวมันเป็นที่คุ้นหูเป็นอย่างมากเพราะว่ามันถูกพูดถึงอยู่ทั้งเรื่องยังไงล่ะครับ ซึ่งยอดเขาโอลิมปัสนั้นเป็นที่อยู่ของเทพเจ้ายังไงล่ะครับรวมๆแล้วมีถึง12พระองค์ด้วยกันนะครับแต่ที่โดดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นเทพเจ้าซุสเนี่ยแหละครับที่เป็นราชาของเหล่าบรรดาเทพเจ้าทั้งหลายและเหล่ามนุษย์โลกและยังมีพี่น้องซึ่งเป็นเทพเจ้าปกครองโลกร่วมกันถึง5องค์ด้วยกันนะครับได้แก่เทพเฮดิสเทพโพไซดอนเทพีดิมิเทอร์และเทพีเฮเทียสครับ แต่เอาเป็นว่าเรื่องของเทพเจ้าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งความจริงแล้วนั้นยอดเขาโอลิมปัสที่ว่ามานี่แหละครับมีอยู่จริงๆโดยมันเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศกรีซนะครับมีความสูงอยู่ที่ 2,917 เมตรตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศ โดยภูเขาแห่งนี้ปลอดจากพายุแถมสภาพอากาศก็ยังสดใสอยู่ตลอดมั้ง ซึ่งมันก็เป็นจริงตามที่ว่ามานั่นแหละครับโดยเฉพาะบริเวณยอดเขาแต่ส่วนล่างๆของเขานะครับเรียกได้ว่าเปียกหมดเนื่องจากภูเขาดังกล่าวมีความสูงมากนะครับมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่จะเป็นตำนานเรื่องราวต่างๆนานามากมาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับหากใครที่จะเดินทางมาอย่างยอดเขานี้อย่าหวังว่าจะเจอเทพเจ้าตามที่คิดเอาไว้นะครับเพราะมันมีเพียงหิมะและบรรยากาศที่สวยงามให้ดูเท่านั้นครับ ลงจากยอดเขามานิดหน่อยก็ยังมีตำนานอีกหนึ่งแห่งที่ประเทศกรีซอีกแล้วครับพี่น้องกับโบราณสถานเมืองทรอย แน่นอนครับว่าสถานที่แห่งนี้พวกเราก็น่าจะรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในรูปแบบของภาพยนตร์ครับและยังมีสงครามตำนานกรุงทรอยอีกต่างหาก โดยต้นกำเนิดของเมืองทรอยนี้เกิดจากเจ้าชายปารีสลักพาตัวเฮเลนนะครับซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้าเมนีเลอัสไปยังกรุงทรอย ในเวลาต่อมาสามีของนางเฮเลนก็เลยจัดทัพไปนวดให้กับกรุงทรอยในเวลาต่อมานะครับแต่จนแล้วจนเล่าก็ไม่สามารถตบกรุงทรอยได้เลยสักที และสาเหตุที่ไม่สามารถตบกรุงทรอยให้แตกได้ง่ายๆเพราะว่ากำแพงเมืองดังกล่าวนั้นโคตรสูงและแข็งแกร่งครับทำให้ศัตรูได้เพียงแค่ล้อมรอบไว้เป็นเวลานานถึง10 ปี ซึ่งมันกินเวลานานเป็นอย่างมากครับจนแก่ไปเลยในระหว่างนั้นก็มีวีรบุรุษมากมายเกิดขึ้นมานะครับเขาก็ได้คิดแผนการม้าไม้กรุงทรอยขึ้นมานั่นแหละครับท้ายที่สุดแล้วนั้นกรุงทรอยก็แตกยับไปในที่สุด และในตำนานเมืองทรอยในอดีตหลายๆคนคิดกันว่าเมืองแห่งนี้เป็นเพียงแค่เทพนิยายเท่านั้นครับที่ไม่มีอยู่จริง เพียงแต่ว่าในศตวรรษที่ 19 ที่ผ่านมานั้นทางรัฐบาลของประเทศกรีซได้มีการขุดพบซากเมืองโบราณนะครับที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นเมืองทรอยที่ล่มสลายไปในอดีต ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่เหมือนครั้งในอดีตแล้วก็ตามนะครับแต่เราก็ยังสามารถเห็นซากกำแพงและหอคอยของเมืองทรอยได้อีกครับและในปัจจุบันนี้เขาก็ยังมีการสร้างม้าไม้จำลองให้ดูอยู่เลยนะครับพี่น้องไปดูได้เลย นอกจากที่ประเทศกรีซทั้งสองสถานที่แล้วนั้นเรื่องนี้เราข้ามไปอย่างสหรัฐอเมริกากันเลยดีกว่านะครับสถานที่แห่งนี้มีน้ำพุแห่งความเยาว์วัยว่ากันว่าใครก็ตามที่กินน้ำพุแล้วจะกลับมาเป็นหนุ่มสาวได้แต่ถ้ากินมากๆก็จะกลายมาเป็นเด็กทารกเลยนะครับ ซึ่งนักสำรวจสเปนชื่อว่าฮวนปองเซเดลีอองนะครับเขาได้ยินตำนานเรื่องนี้มาจากชาวพื้นเมืองเขาก็ได้พยายามออกค้นหาอยู่นานครับแต่ก็ล้มเหลวไม่เจอสักทีแต่ก็ยังเชื่อว่าน้ำพุแห่งความเยาว์วัยนั้นมีอยู่จริงนะครับก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะกลายมาเป็นตำนานของนักสำรวจโลกใหม่ในอเมริกา ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะไม่มีใครรู้ว่าตำแหน่งที่แท้จริงของน้ำพุเยาว์วัยอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับแต่ในสถานที่ฟลอริดาอันเป็นสถานที่ที่หลายๆคนเชื่อกันว่าน้ำพุแห่งความเยาว์วัยอยู่ที่นี่แน่นอนชัวร์ๆครับเพราะว่าสถานที่อุทยานโบราณสถานน้ำพุแห่งความเยาว์วัยเซนต์ออกัสตินนะครับเป็นแหล่งน้ำแร่บริสุทธิ์แถมสภาพอากาศก็ยังดีอีกต่างหากนะครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากมีสุขภาพดีก็น่าจะมาอยู่ที่นี่นะครับไปลองได้เลย The Shire Middle Earth หมายถึงสถานที่ในนวนิยายของโทคินนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ The Lord of the Ring ที่กำกับโดยปีเตอร์แจ็กสัน โดยมันเป็นเรื่องราวของโฟโดกับแบ็กกินนะครับฮอบบิทหนุ่มที่ต้องออกจากหมู่บ้านบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเพื่อที่จะเอาแหวนของซารอนไปทำลายทิ้งเพื่อหยุดยั้งการคืนชีพของซารอนสุดท้ายนั้นก็แตกยับครับ ซึ่งถือว่าหมู่บ้านดังกล่าวเป็นที่โด่งดังเป็นอย่างมากครับจากหนังที่ได้เห็นแน่นอนครับว่าสถานที่แห่งนี้เรียกกันว่าเดอะชายมันเป็นดินแดนของเหล่าฮอบบิทตัวน้อยๆนะครับซึ่งเป็นดินแดนที่สวยงามเป็นอย่างมาก และสถานที่แห่งนี้เราก็ยังสามารถไปเที่ยวได้เช่นกันนะครับเพราะหนังเกือบทั้งเรื่องถ่ายทำที่ประเทศนิวซีแลนด์ด้วยภูมิประเทศที่สวยงามเขาก็เลยมาถ่ายนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นหลังจากที่เขาถ่ายเสร็จไปแล้วนั้นครับเขาก็ปล่อยมาทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับไปดูได้อีกแล้วครับ นอกเหนือจากเรื่องของหนังดังของปีเตอร์แจ็กสันแล้วนั้นครับก็ยังมีอาณานิคมที่หายไปอีกต่างหาก โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์ลึกลับในตำนานที่สร้างความพิศวงมาอย่างยาวนานกว่า 400 ปีนะครับเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อปลายศตวรรษที่ 16 เมื่อชาวอังกฤษตั้งถิ่นฐานเป็นอาณานิคมในอเมริกานะครับพวกเขาก็ได้เลือกเกาะโรอาโนกเป็นสถานที่ตั้งและอาศัยอยู่กับชาวพื้นเมืองครับในปัจจุบันนี้ก็คือนอร์ทแคโรไลนานะครับเพียงแต่ว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่ได้เกิดสงครามแองโกลากับประเทศสเปนพอดิบพอดีครับ ส่งผลให้ชาวอาณานิคมต้องถูกตัดขาดจากการติดต่อจากแผ่นดินแม่มานานหลายปีนะครับชาวอาณานิคมส่วนใหญ่นั้นก็ต้องกินตามมีตามเกิดเลยครับขุดอะไรได้ก็กินไปหมดครับจนกระทั่งปี 1950 ก็ได้มีเรือขนส่งอังกฤษที่นำโดยจอห์นไวท์เขาก็ได้แล่นเรือเข้ามาเทียบท่าฝั่งอาณานิคมก็ปรากฏว่าอาณานิคมดังกล่าวว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยครับชาวอาณานิคมส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยผู้ชาย 90 คน ผู้หญิง 17 และเด็ก 11 คน หายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอย โดยมันไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งเบาะแสที่สำคัญที่ว่าเขาจะไปไหนก็ยังหาไม่เจอ นอกจากมีคำว่าโคอาโทนสลักไว้ที่ต้นไม้แถวๆนั้นแหละครับ ซึ่งมันหมายถึงชื่อของเกาะแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ห่างออกไปถึง 50 ไมล์ แต่เมื่อทีมนักสำรวจดูดีๆแล้วกลับไม่พบร่องรอยการย้ายถิ่นฐานใดๆเลย ที่เชื่อกันว่าเขาย้ายไปยังเกาะโคอาโทนครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะไม่มีให้เห็นแล้วก็ตามนะครับ แต่เราก็ยังสามารถซึมซับบรรยากาศคล้ายๆกันได้นะครับ ก็ต้องไปดูที่แคโรไลนาทางตอนเหนือครับ สายลมแสงแดดแค่นั้นแหละครับ มีชายหาดด้วยนะ แล้วเรื่องสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นอาณาจักรฮินดูนะครับ พวกเราก็น่าจะรู้จักพระรามกันใช่ไหมครับ พระรามเป็นหนึ่งในตัวละครของรามเกียรติ์นั่นเองครับพี่น้อง ว่ากันว่าพระรามเป็นปางที่ 7 ของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ ซึ่งมีวีรกรรมที่สร้างชื่อของตัวเองด้วยการต่อสู้กับทศกัณฐ์ผู้ที่ลักพาตัวภรรยาของตัวเองที่ชื่อว่านางสีดาไปจากกรุงลังกานะครับ และด้วยการช่วยเหลือของเหล่าหนุมานและเหล่าบรรดาผองเพื่อนด้วยกันนั่นก็คือลิงครับ ฝูงลิงโคตรเยอะเลย ช่วยกันสร้างสะพานเพื่อข้ามไปยังกรุงลังกานะครับ และสะพานแห่งนี้มีชื่อว่าสะพานของพระรามครับ ทั้งๆที่ไม่ได้สร้าง ก่อนที่จะทำการช่วยเหลือนางสีดาได้สำเร็จในเวลาต่อมานะครับ และก็กลับมาอย่างอาณาจักรของพระองค์ได้สำเร็จ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นครับ อาณาจักรของพระรามนั้นมีอยู่จริงๆครับ นั่นก็คืออโยธยา อโยธยาของอินเดียนะครับ ไม่ใช่ไทย โดยมันเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดในประเทศอินเดียนะครับ ที่ตั้งอยู่ในรัฐอุตตรประเทศ ชาวฮินดูเชื่อกันว่าพระรามเคยครองราชย์ที่เมืองแห่งนี้มาก่อนนะครับ และในทุกๆปีในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเดือนประสูติของพระราม และในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนที่พระรามอภิเษกกับนางสีดา ก็จะมีชาวฮินดูมากหน้าหลายตามาแสวงบุญที่เมืองอโยธยากันเต็มไปหมดครับ จนล้นเลย ซึ่งถือว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของคนฮินดูนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตัดจบแบบละครไทย